สวัสดีครับ ผมกับผมไทโอเวอร์เกมมิ่ง วันนี้นะฮะเราก็จะ พร้อมที่จะเล่นเกมอย่าง Marvel Duel ก็คือวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับผม ก็กาชาเราซื้อมาแล้วนะฮะ
Take a look around.
ทั้งหมดนี้เลย 76 แพ็คเราเพิ่งไปแพ็ค 600 บาทไปนะฮะเราก็จะมาวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คกาชาไฮด้ากันทั้งหมด 24 ใบเพราะว่าผมอยากจะเก็บที่เหลือไว้ให้กับแพ็คสไปเดอร์แมนนะฮะผมเลยจะมาเปิดแพ็คของไฮด้า 24 ใบโดยที่ถ้าออกการ์ดทอง 1 ใบนะครับผมจะต้องลงไปวิดพื้น 5 ครั้งนะครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้วิดพื้นทั้งหมดกี่ครั้งนะฮะโดยที่ผมก็จะวิดพื้นตัวจริงนะฮะตัวจริงไม่ใช่ตุ๊กตานะฮะ เราไปดูกันเลยดีกว่าฮะว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ครั้งฮะ จะแขนหลุด ฮะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป แพ็คแรกมาฮะ ซื้อมาจังหวะนี้น่าจะเจ็บน้อยหน่อยวันนี้1แพ็ค เปิดไปฮะไม่มีอะไรการ์ดที่เราต้องการของไฮด้านะคือเราต้องการระเบิดนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่มีระเบิดสักใบเลยนะ อ่ะมาไปต่อใบที่2ตูม เกลือจัดนะฮะเกลือจัด แพ็คที่3ไป ท้อง ม่วงมาหนึ่งม่วงมาหนึ่งโอเคอยู่โอเคอยู่ ระเบิด อานิมโซล่า อานิมโซล่าครบ4ใบแล้วนะเรามี4ใบแล้วแต่ไงเราต้องการระเบิดใบนี้นะบอมบาดนะบอมบาด เมนไฮดรานะฮะไม่งั้นเราเล่นไฮดรายากจริงๆฮะ บอมบาดเมนบอมบาดเมน ไม่มาฮะ โอ้โหพี่แพ็คก็เนี่ย เมื่อกี้น่าจะแพ็คที่4นะไปแพ็คที่5ไป อย่าจ้าเฮ้ยม่วงมาม่วงมา บอมบาดบอมบาด โอ้ยระเบิดบ้าข้างไม่ได้ใช้ บ้าบอ3ใบไม่ได้ใช้ใช้แค่2ใบ มาต่อ ไม่มาครับ ยังไม่มาจริงๆฮะบอมบาดเราแพ็คที่6อันนี้7อันนี้แพ็คที่7ละ7มาจังหวะนี้ โอ้ยเขาโพนอีกแล้วเขาโพนอีกแล้ว ไม่ดีไม่ดี8ขอให้ได้หน่อยระเบิดบอมบาด ม่วงมาม่วงมาถือว่าดีฮะถือว่าดีบอมบาด ไอ้บ้าระเบิดบ้าครึ่ง ไม่เอาแพ็คที่8ฮะ บอมบาด อาจารย์ ขาวโพลน ไม่เอาบอมบาดมาให้ข้า แพ็คที่9บอมบาด9บอมบาดไม่มานะฮะ แพ็คที่10ต่อเลยดีกว่าบอมบาด อาจารย์ สงสัยเราต้องเปลี่ยนวิธีเปิดนิดหน่อยฮะเราต้องเปลี่ยนวิธีเปิดนิด หน่อยฮะ
Take a look around.
เรามาเปิดตัดดวงกันสัก3ซองก่อนนะฮะ เปิดตัดดวงครับเปิดตัดดวงเปิดตัดดวงเจอทองก็ต้องวิทนะฮะ ตัดดวงที่1ฮะโอเคได้มายอเนียฮะถือว่าดีอยู่ ตัดดวงดอกที่2ขาวโพลนฮะ ตัดดวงดอกที่3ม่วงมา มีแล้วนะครับ4ใบแล้วไม่เป็นไรถือว่าเราเอาเศษมานะ
The card store is pretty awesome, I think.
โอเคครับกลับมา ต่อ ทองยังไม่ออกนะฮะ อันนี้แพ็คที่10ทองยังไม่ออก โอ้โหม่วงมาอีกแล้วบอมบาดเถอะบอมบาด จริงๆบอมบาดนะบอมบาดลูกแรกมาแล้วนะลูกแรกมาแล้วเย้ โอเค10แพ็ค1บอมบาด บ้าบอ ไปต่อไปต่อ11ไป12เอ้ยทองมาแล้วได้วิดพื้นแล้วทุกคนวิดพื้นแล้ว แต่ จะออกมาเป็นอะไรโล่กับตันหรือระเบิดหรือเลสเกลฮะ โป๊ะ เลสเกลตัวที่3ฮะเดี๋ยวผมต้องลงไปวิดพื้นก่อนนะครับผม ไปฮะ ตามกล้องมาด้วยกันฮะวิดพื้นฮะขอโทษที่แต่งตัวไม่สุภาพนะมีหมาตัวหนึ่งนะฮะ1 2 โอ้ย3 4 5โอ้ย หมาก็เลียหูเก่งนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่า ใบละทอง1ใบนะฮะกับแพ็คที่12ของเรา12กับ13นะ12 12แหละ มา13โป๊ะไม่เจอฮะไม่เจอ14โป๊ะ ไม่เจออะไรเลยฮะ15ไม่เจอฮะ15ไม่เจอแล้วฮะตัดดวงก่อนนะตัดดวงก่อน ตัดดวงอีก2แพ็คนะรอบนี้ ไป ไป ไม่เจออะไรเลย โอเคโอ เค
There is always time for a little shopping.
16ไป 16ต่อ16อาจจะม่วงมาม่วงมาบอมบาดขอบอมบาด อ่ะผมเพิ่มให้ถ้าเจอบอมบาดอีกลูกผมวิดพื้นไปอีก5ทีโอเค อ่ะบาลอนซีโม่ไม่เป็นไรฮะเรามีครบ4ใบแล้ว ตอนนี้เราต้องการแค่บอมบาดเท่านั้นนะ17เอ๊ะ17 17 17โอเค17ม่วงมาต่อฮะบอมบาดวิดพื้นโอ้โหอนิมโซล่ามาเยอะเกิน มาเยอะเกินบอมบาด บอมบาด18แล้ว18แล้ว19มา บอมบาด โอ้โหมันจะเกลืออะไรขนาดนั้น20มาบอมบาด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  ไม่มีฮะ เราเหลือโอกาสให้กดอีกแค่4ครั้งนะครับผมเพราะผมจะเก็บ50ใบไว้เปิดสไปเดอร์แมนนะ เรากลับไป
Card store is pretty awesome, I think.
ที่แพ็คเสริม ทั่วไป ก่อน 2ครั้งไป3ครั้งนะรอบนี้3ครั้ง ฟืบมาอุ้ยม่วงมาแต่ว่าไม่โอ้เอ็นเทส พอได้ใช้ครับพอได้ใช้ ไปต่อ เปิดไปเปิดไป ยังไม่มีอะไรฮะยังไม่มีอะไร ฟืบมาโอ้ม่วงมาแต่เรา อ้อมาโยเนียครบผมครบ4แล้วมันโยเนียอย่างงี้ผมครบ4แล้ว แต่ทอยังมีแค่2ใบอยู่เลย <laughs> แต่
The card store is pretty awesome, I think.
ไม่โยเนียมันไม่ได้ใส่ เยอะขนาดนั้นอะใส่แค่2ใบก็ผมว่าก็เยอะไปแล้วนะ มาเรามาต่อที่เลสเกลกันต่อ เพื่อที่จะเอาบอมบาดเมนไฮด้านะฮะ บอมบาดเมนนะฮะใบที่2ต้องมานะฮะ อีก4ครั้งนะฮะ ขาวโพลน ไปอีก ค่ะเอ้ยไม่ขาวโพลนไม่ขาวโพลน บอมบาดบอมบาดวิดพื้น5ทีบอมบาดวิดพื้น5ที โซเศร้าบอมบาดจ้าพี่มาแล้วจ้าน้องมาเถอะจ้าโอ้โห ใบสุดท้ายว่ะทุกคน ไม่ออกแน่เลยว่าบอมบาด บอมบาดจ้า มาสักบาทให้พ่อดีใจเถอะจ้า ขาวโพลนเลยนะ โอเคเราต้อง ถอยออกมานะทุกคนเพราะว่าเราจะไม่ประมาทเล่นแล้วเปิดต่อไปนะออกม่วงหลายรอบมากฮะแต่ว่าออกแต่3ใบนี้นะไม่ยอมออกบอมบาดให้ผมเลยนะโอ้โห การ์ดทองเราได้เลสเกลตัวที่3มาแต่ก็ ไม่ผมต้องถ้าจะมีจริงๆมันต้องมี4ตัวไปเลยแต่ว่าเรามีแค่3ตัวนะ ไม่ออกจริงๆ ความจริงจะกดอีก9ครั้งได้ก็ได้เพราะเรายังมีเพชรเหลืออยู่นะแต่ว่าผมอยากจะเก็บไว้ให้กับสไปดี้จริงๆครับเพราะว่าผมอยากจะได้
There is always
การ์ดใบนี้ของสไปดี้ฮะยังไม่มีเลย นี่เลย เครื่องร่อนเครื่องร่อนยังไม่มีเลยเครื่องร่อน อยากได้เครื่องร่อนสักใบหนึ่งสไปเดอร์แมนอีกใบหนึ่งแล้วก็2099ตัวหนึ่งแล้วก็กิงกอบบินอีกตัวหนึ่งนะฮะเพื่อที่เราจะได้เล่นสไปเดอร์แมนสาย stun อย่างสนุกสนานได้สักทีเอามาครบเลยก็ได้4ใบนะสไปเดอร์แมน2099นะ อยากเล่นเหมือนกันอยากเล่นให้มันเต็มคือเข้าใจว่ามันไม่ใช่ deck meta แต่ก็อยากให้มันเต็ม ส่วนเป็นกลางก็นั่นแหละฮะไฮด้าเราก็เหลือแค่บอมบาดแล้วฮะ นี่เราได้มาลูกหนึ่งแล้วนะ ก็หวังว่าตอนเปิดแพ็คสไปเดอร์แมนเราจะเหลือเศษมากพอที่จะ เศษลุงนะฮะ อันนี้เอามาสร้างได้แต่ก็ น่าว่ายากจัดว่ายากจัดว่ายาก หรือเราจะไปต่อ10แพ็คดีทุกคน ขอคิดก่อน10แพ็ค10แพ็ค
Take a look around.
อ่ะอีก10แพ็คก็ได้มา อ่ะ ไม่จบจริงๆว่ะ ไป10แพ็ค จัดไป1ฮะ2ฮะ วิดพื้นทุกคนวิดพื้น วิดพื้นอีกแล้ว และเราก็ได้โล่ของแคปมาใบแรกแล้วนะฮะมาฮะวิดพื้นทุกคน แพ็คที่2วิดพื้นนะฮะ 1 2 3 4 5โอ้ย วิดพื้นทีก็จะตายทีนะฮะคนอ้วนก็อย่างนี้นะฮะมีปัญหาทางด้านการออกกำลังกาย ไปต่อฮะ แพ็คที่3ไม่เป็นไรเราไม่ต้องนับก็ได้นี่หว่าเพราะว่าเรามีตัวเหลืออยู่แค่นี้อยู่แล้วไป ไม่มีการตัดดวงนะ ไม่บอกง่วงเลย ขอบอมบาด3ลูกก็ยังดีนะโอ้โหแล้วแบบ ออกมาออกทีละใบทีละใบอ่ะบาลอนซีโม หรือ โอ้ไม่อยากพูดอนิมโซล่าปะโอ้บาลอนซีโม กูว่าแล้ว เศษมีเป็นหมื่น ไม่รู้จะไปใช้อะไร ขาดแต่การ์ดที่ต้องได้จากแพ็คเท่านั้น แฟะ อานิมโซล่า บอมบาดเฮ้ยเฮ้ยโอ้ม่วงทีทีม่วงทีที แต่บอมบาดไม่มา โอ้ยตายตายตาย โอ้โห10แพ็คของเราฮะไปแล้วฮะได้โลกับตันมาใบเดียว ที่เหลือของซ้ำนะฮะ ไปฮะทุกคนต้องหยุดจริงโหเนี่ยได้เตะมา 1,500มีเศษเท่าไหร่แล้วเนี่ย
Take a look around. Come back.
โอ้มีเศษ 15,000แล้วนะครับทองได้หลายใบอยู่แต่เราไม่รู้จะไปทำอะไรไอ้นี่แม่งไม่มีเศษเลย <laughs> เศร้า ไปทุกคนเดี๋ยววันนี้ ต้องจบแต่เพียงแค่นี้แล้วสำหรับไทโอเวอร์ของเรา อ่ะเดี๋ยวต่อแขนให้น้องก่อน แขนน้องหลุดโอ้หลุดแบบนี้เดี๋ยวผมต้องใช้เวลาต่อทั้งหน่อยงั้นปล่อยไปก่อนแล้วกันเพราะงั้นก็กลับมาเจอกันใหม่เมื่อแพ็คสไปเดอร์แมนกลับมาผมก็จะกลับมาวิดพื้นกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ